แล้ววันนี้เราจะมาให้ปุ๋ยน้ำหมักผักอินทรีย์กันนะคะ นี่เลยขวดหนึ่งต่อน้ำ อันนี้ประมาณกี่ลิตรดูสิ เขาเขียนแค่หกสิบหกลิตร เกรด B เกรด B หกลิตร หกสิบหกลิตร ต่อน้ำจุลินทรีย์เทลงไปหนึ่งขวด เทลงไป ปลูกไม่ยาก แค่ใส่ใจนิดนึง ผสมดินให้ดี หลังจากนั้นจนถึงระยะเวลาการเก็บเกี่ยว ลดแค่น้ำหมักจุลินทรีย์ อาทิตย์ละครั้งแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ผลผลิตออกมาอย่างที่เห็น อย่างนี้เลยค่ะ นี่คือผลงานของน้องจุลินทรีย์นะคะ นี่ค่ะ ใบจะขอดขอดสวยกรอบ ที่สำคัญรสชาติหวานกรอบด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าหวานกรอบจริงไหม เราท้าพิสูจน์ได้เลยค่ะ สั่งจองล่วงหน้า อย่างน้อยสามเดือนรับรอง คุ้มกับการที่คุณรอคอยนะคะ